สวัสดีค่ะ Issey Miyake Lovers ทุกท่านนะคะ หากว่าเราจะพูดถึงสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวตนได้ดีที่สุด คำว่าสไตล์น่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุด ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปถึงสไตล์ที่เป็นมินิมอล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่ไม่เคยเอาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงเสน่ห์โดยเฉพาะกับการแต่งตัวหรือ accessory อย่างเช่นนาฬิกา ที่ไม่เพียงสะท้อนบุคลิกความชอบและสไตล์ที่แตกต่างอย่างโดดเด่นแล้ว ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถสร้างลุคเรียบเท่ น่าค้นหาให้กับผู้สวมใส่อีกด้วยค่ะ รายการ Behind the Genius ใน อี พี นี้นะคะ เราจะพาคุณมาเติมเต็มลุคสไตล์มินิมอลด้วยนาฬิกาจากแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก Issey Miyake ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานหลากหลายคอลเลกชันโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของโลก ที่เปรียบเสมือนผลงาน art piece บนข้อมือ จนได้ชื่อว่าเป็น Iconic Series ที่แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่ยังทรงคุณค่าไร้กาลเวลาอย่างแท้จริง จะมีรุ่นไหนบ้างที่จะเป็น Issey Miyake Your Style สะท้อนตัวตนและบ่งบอกคาแรคเตอร์ของคุณได้มากที่สุด ไปชมกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่รุ่นแรกกันเลยนะคะ กับ ทเวล Series ผลงานนาฬิกาเรียบง่าย ดูสบายตา จากการออกแบบของนาโอโตะ ฟุกาซาวะที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า โดดเด่นด้วยขอบหน้าปัดด้านใน และกระจกคริสตัลที่ดีไซน์ให้เป็นเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันทั้ง สิบสอง ด้าน แทนตำแหน่งบอกเวลา เพื่อลดทอนตัวเลขหรือ marker บนหน้าปัดทั้งหมดลง และเป็นที่มาของชื่อคอลเลคชัน ทเวล match คู่มากับสายหนังที่สวมใส่สบาย เข้ากันได้ดีกับทุกลุค และใส่สบายได้ทุกวันทุกโอกาส โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดอย่าง ทเวล Natural Base ด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติในแบบ Earth Tone และอีกหนึ่ง Iconic Series ของ Issey Miyake Watch ในรุ่น ที โอ ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า เช่นกัน จากผลงานการออกแบบของโตกุจินโยชิโอกะ หนึ่งใน top designer ชื่อดังชาวญี่ปุ่น ที่ดึงเอาความโดดเด่นของวัสดุผิวมันวาว อย่าง Stainless Steel ขึ้นมานำเสนอ และปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเข็มนาฬิกา ซึ่งเป็นชิ้นส่วนพื้นฐานที่สุดของนาฬิกา โดยออกแบบให้เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่บนหน้าปัดรูปทรงดิสโลหะ เพื่อบอกเวลา ชั่วโมง และนาที ผ่านการเคลื่อนตัวของแผ่นดิสวงนอกและวงใน เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในความร่วมสมัย เรียบง่ายแต่มี detail แห่งงานดีไซน์ สะท้อนตัวตนของผู้สวมใส่ที่เปี่ยมด้วยสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ มาต่อกันที่รุ่น W Series ผลงานสร้างสรรค์ของซาโตชิ วาดะ ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง W Series คือนาฬิกาโครโนกราฟที่โดดเด่นด้วยการ blend เอาความเรียบง่ายแบบมินิมอลเข้ากับความล้ำสมัยของโลกอนาคต ในดีไซน์คอนเซปต์ Minimal Future จากการออกแบบรถยนต์ การวางตำแหน่งหน้าปัด และเข็มชี้บอกเวลาที่เรียวยาว สะท้อนถึงแดชบอร์ดหรือมาตรวัดรถยนต์ ในขณะที่ตัวเรือน Stainless Steel ดีไซน์มาจากล้ออลูมิเนียมที่ทนทานและแข็งแกร่ง เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลงานดีไซน์ที่เน้นฟังก์ชัน มีความเรียบง่าย และทันสมัยเข้ากับสไตล์การแต่งตัว โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดอย่าง W Hikari Gold Exclusive Edition ที่ถูกนำมาต่อยอดแรงบันดาลใจด้วยประกายแสงสีทองของเฉดสี Champagne Gold บนตัวเรือนสีดำในแบบ Luxury Sport มาถึงรุ่นสุดท้ายกับ Priest Iconic Series ที่บ่งบอก Identity ของแบรนด์ดีไซน์ระดับโลกไว้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของ Product Designer ชื่อดังชาวอังกฤษ Jasper Morrison เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ที่ดึงเอาเอกลักษณ์ Pattern Priest ของ Issey Miyake มาถ่ายทอดลงบนหน้าปัด และต่อเนื่องไปจนถึงสาย เหมาะสำหรับสวมใส่เป็นนาฬิกา Issey Miyake เรือนแรกของตัวเอง หรือได้รับเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจากคนที่เรารัก โดยเฉพาะในรุ่น Priest Exclusive Edition ที่นอกจาก Pattern Piece แล้ว ยังโดดเด่นด้วยสี Natural Black จากแรงบันดาลใจของก้อนหินสีดำในแบบเซน และเพิ่มความหรูหราด้วยเฉดสี Pink Gold ของ detail บนตัวเรือนและหน้าปัด สำหรับใครที่กำลังมองหาไอเทมดีไซน์มินิมอลที่สามารถบ่งบอกความเป็นตัวคุณได้เป็นอย่างดี และยังช่วยเติมเต็มลุคสไตล์คุณให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สามารถแวะไปชมและสัมผัสเรือนจริงได้ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Issey Miyake ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขา หรือช็อป Safe from Home ง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์ trocadero time dot com รวมถึงช่องทาง Facebook และ Instagram ของ Issey Miyake Watch Thailand ด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการ Behind the Genius รายการที่คุณจะได้อัปเดตทุกเรื่องราว ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องลึกนาฬิกาแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก Issey Miyake ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปฝากติดตามกันด้วยนะคะ